สวัสดีพี่ๆ FC ชาวพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับช่องปังๆพระเครื่องนะครับพี่ๆวันนี้ก็ได้มีพระมาแบ่งปันให้พี่ๆ FC ได้สะสมและรับชมกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ได้เหมาพระมา1ชุดนะพี่ๆไม่เยอะนะครับ อย่างเช่น นี่ครับรูปหล่อย่าโมนะครับพี่ๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับ วัดบางงัวนะครับพี่ๆ เนี่ยเหรียญพระเทพมงคลมุนีนะครับหลวงพ่อสดนะครับ วัดปากน้ำนะครับพี่ๆแบบนี้เป็นต้นนะครับพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาชมรายการแรกกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปังๆพระเครื่องด้วยนะครับพี่ๆมาชมรายการแรกกันเลยครับ รายการแรกนะครับ รูปหล่อ ย่าโมนะพี่ๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ผิวพรรณ เดิมๆเลยนะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับพระบ้านๆนะครับได้เหมามานะพี่ๆได้มาไม่เยอะนะครับ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถามหรือแอด ID Line ด้านล่างขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่ๆรายการที่2นะครับ เขี้ยวหมู ตันนะครับพี่ๆไม่ทราบนะครับออกที่ใดนะครับพี่ๆพระอาจารย์ท่านใดสร้างไม่ทราบนะครับ มาชมเนื้อหากันนะครับ เนื้อฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อหาตามภาพเลยนะครับพี่ๆ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดสนใจ สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือแอด ID Line ด้านล่างขอรูปเพิ่มเติม ได้เลยนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆ สวยงามนะครับ รายการต่อไปนะครับ ปลักขิกนะครับพี่ๆไม่ทราบนะครับเป็นของอาจารย์ท่านใดนะครับ สวยๆไม้แกะนะครับพี่ๆ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับมีจานเต็มเลยนะครับ แต่ไม่ทราบนะครับว่าเป็น ของอาจารย์ท่านใดนะครับพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านใดมีมุมมีทาง ยังไงโทรเข้ามาสอบถาม หรือแอด ID Line ด้านล่างขอรูปเพิ่มเติม ได้เลยนะครับ นี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อไปนะครับพระผงรูปเหมือนนะครับ หลวงพ่อแดงนะครับพี่ๆออกวัดเทพธิดารามนะครับพี่ๆ นี่นะครับพี่ๆ เนื้อหา มวลสารเข้มๆแบบนี้เลยนะครับ ดูคาบเบ้าคาบอะไรนะครับพี่ๆเนื้อหา เข้มๆเลยนะครับ นี่ครับหลวงพ่อแดงนะครับ รูปเหมือนนะครับพี่ๆ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสมบูรณ์นะครับพี่ๆไม่มีหักไม่มีลานไม่มีซ่อมนะครับ สวยงามนะครับพี่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปังๆพระเครื่องด้วยนะครับพี่ๆรายการที่ 5นะครับ ปิดตานะครับมหาลาภนะครับหลวง พ่อหมุนนะครับ หลวงปู่หมุนนะครับวัดบ้านจานนะครับพี่ๆ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ข้างล่างมีริ้วจีวรนะครับของหลวงปู่นะครับพี่ๆเรียมกรอบเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับพี่ๆ เนื้อหาตามภาพเลยนะครับ ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับพี่ๆฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ปังๆพระเครื่องหน่อยนะครับพี่ๆจะได้ไม่พลาด EP ต่อไปนะครับ นี่นะครับ เนื้อหาตามภาพเลยนะครับ สวยงามนะครับพี่ๆรายการนี้ รายการที่ 6นะครับพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงนะครับพี่ๆน่าจะรุ่นสุดท้ายนะครับนบเก้า เนื้อหาเดิมๆเลยนะครับ ดูนะครับพี่ๆ ดูเม็ดตานะครับพี่ๆเม็ดตาคมๆเลยนะครับ ลึกๆเลยนะครับ เนื้อหาผิวพรรณเดิมๆเลยนะครับเก่าเก็บนะครับพี่ๆ ด้านหลังยันตะกร้อนะครับดูนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ รายการต่อไปนะครับพี่ๆรายการที่7นะครับพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อแพรนะครับ วัดพิกุลทองนะครับพี่ๆพ.ศ. 2512นะครับพี่ๆพ.ศ.ลึกดีนะครับพี่ๆพระเก่าเก็บนะครับดูนะครับ มาชมเนื้อหากันนะครับพี่ๆ นี่นะครับ ดูนะครับเม็ดตานะครับพี่ๆเม็ดตาคมๆเลยนะครับ เอาแค่ชอบพอนะครับพี่ๆ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้นะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการที่8นะครับพี่ๆ เหรียญพระเทพมงคลมุนีนะครับ หรือเหรียญ ถวายภัตตาหารนะครับ เนื้อหาเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆดูหูเจาะนะครับ เหรียญลมดำเดิมๆเลยนะครับพี่ๆ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ มาดูรายการที่9นะครับ เหรียญร5นะครับหลังหลวงพ่อคูณนะครับพี่ๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ เนื้อหาตามภาพเลยนะครับ เอาแค่ชอบพอนะครับพี่ๆชอบไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปังๆพระเครื่องด้วยนะครับพี่ๆจะได้ไม่พลาด EP ต่อไปนะครับ สวยงามนะครับพี่ๆรายการต่อไปนะครับ พระผง ของขวัญนะครับวัดปากน้ำนะครับพี่ๆภาษีเจริญนะครับ ใส่ตลับเดิมๆเลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับพี่ๆเนื้อหาตามภาพเลยนะครับ มาชมรายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปนะครับเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับ วัดบางงัวนะครับพี่ๆเลี่ยมกรอบเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับน่าจะเหรียญรุ่นแรกนะครับ2481นะครับ พระบ้านๆนะพระเก่าเก็บนะครับพี่ๆ ดูเนื้อหานะครับพี่ๆ เจ้าของใช้มานะครับพี่ๆอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เลี่ยมกรอบเก่าๆ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับจะ พยายามจะส่องให้เห็นนะครับพี่ๆ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือแอด ID Line ด้านล่างขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ รายการต่อไปนะครับ ขุนแผนหน้าค่ายนะครับ หลวงพ่อโหน่งนะครับวัดคลองประดัน มาชมเนื้อหามูลสารกันนะครับ เนื้อแน่นๆเลยนะครับหลวงพ่อโหน่ง สวยงามนะครับองค์นี้ มีรอยจานนะครับด้านหลัง สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อไปนะครับหูยานนะพี่ๆลพบุรีนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้นะครับพี่ๆปังๆก็ไม่ค่อยเก่งนะครับมั่วๆเอาแค่ชอบ เหมือนกันครับ นี่นะครับดูเนื้อหานะครับ คราบไขคราบกุคราบเบ้านะครับ จะออกสนิมสนิมแดงนะพี่ๆ นี่นะครับ รายการต่อไปนะครับนางกวักนะครับพี่ๆ ไม่ทราบนะครับหลวงพ่ออะไรแต่เจ้าของเขาบอกว่า น่าจะหลวงพ่อขวัญนะครับวัดบ้านไร่นะครับพี่ๆ นี่นะครับดูเนื้อหานะครับพี่ๆน่าจะกระดูกนะครับพี่ๆ หรือเปล่าไม่รู้นะครับปังๆก็ไม่เก่งไม่ทราบนะครับ แต่ดูเนื้อหาคลาสสิกคลาสสิกดีครับ สวยงามนะครับพี่ๆแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อไปนะครับพี่ๆวันนี้ได้มาไม่เยอะนะครับ เหมามาไม่เยอะนะครับพี่ๆประมาณนี้นะครับ รายการต่อไปนะครับสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆเนื้อหามันๆเลยนะครับองค์นี้ แห้งๆแตกๆแบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ พิจารณาตามภาพเลยนะครับพี่ๆเอาแค่ชอบพอนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อไปครับสมเด็จนะครับพี่ๆ ดูเนื้อหานะพี่ๆ แห้งๆแตกๆเลยนะครับ ดูนะครับพี่ๆคราบไขต่างๆ สวยงามนะครับพี่ๆองค์นี้ นี่นะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับ มาชมรายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปนะครับพี่ๆนางพญาน่าจะนางพญากุวัดโพพระท่าเตียนนะครับพี่ๆกทมนะครับพี่ๆ เนื้อเก่าๆลงท้องแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับพี่ๆเนื้อหาตามภาพเลยนะครับเอาแค่ชอบนะครับพี่ๆ ปังๆไม่ค่อยจะเลี้ยป่วยนะครับพี่ๆ เสียงจะอาจจะแหบๆหน่อยนะครับ นี่นะครับเนื้อหา ลงท้องเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ สวยงามนะครับ รายการสุดท้ายนะครับพี่ๆ พระเนื้อผงพระนางจามเทวีนะครับพี่ๆ ดูเนื้อหานะครับมันๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ สวยงามเลยนะครับ นี่นะครับพี่ๆถ้าพี่ๆ FC ท่านใดสนใจ สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือแอด ID Line ด้านล่างขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับ วันนี้ก็ขอกราบลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ